ค่ะพี่เพ็ญสวัสดีช่วงสายๆนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกห้า ก็วันนี้พี่เพ็ญได้รับ ควายจากบ้านขนาดมอนนะคะ มาทับกับเจ้ารุ่งโรจน์แล้วก็เป็นแม่สาว ก็เมื่อกี้ก็ได้เอาลองเข้าซองแล้วค่ะ ทีนี้ รุ่งโรจน์ขึ้นไปสามครั้งก็ไม่ตรงเป้า เพราะน้องยัง ไม่เปิดหางสักเท่าไหร่ก็เลยวันนี้ เอ่อก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะคะ ที่ การทับควายแม่สาว เอ่อต้องเตรียมตัวยังไง เตรียมความพร้อมยังไงบ้างก็พี่เพ็ญเอาประสบการณ์พี่เพ็ญมาเล่าให้ฟังเนาะ ก็วันนี้รุ่งโรจน์ได้ทำหน้าที่ไปแล้วสามรอบ แต่ว่าพลาดนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะเข้าข้างในก็พอดีมีลวดหนาม ก็เลย พี่เพ็ญก็เลยให้น้องฝากไว้นะคะ เดี๋ยวพี่เพ็ญจะดูแลให้ คือเอามาปุ๊บ ให้ให้เขาเดินแป๊บหนึ่งแล้วก็เอาเขาเข้าซองเลย ก็เลยแบบ การที่เขาเป็นแม่สาวแล้วไม่เคยเขาก็จะตื่นเต้นนะคะ ก็เลยบอกน้องว่าให้เอาไว้ที่นี่แหละ เอาไว้ที่ฟาร์มหนึ่งวัน พี่เพ็ญจะทับให้แล้วก็หรือยังไงตอนเย็นก็จะมามาทับด้วยกันอีกที ตอนนี้ให้เขาทำความคุ้นเคยกันก่อนค่ะ เขาก็จะเคล้าเคลียต้อนกันอยู่อย่างนี้แหละค่ะ ทั้งวัน เพราะว่าควายตัวเมียก็ติดสัดแล้ว ทีนี้ อย่างที่บอกคือน้องเป็นแม่สาวเนาะ ก็จะ ขาดประสบการณ์ <laughs> ก็กองฟางไว้ให้เขานะคะ ให้เขากินคลอเคลียกันไป นะคะ ลุงโลดก็จะตามอยู่นั่นแหละค่ะ ค่ะ ก็ให้เวลาเขานิดนึง เพราะว่าการที่เราเอามาปุ๊บ เข้าซองทับปุ๊บ ก็ จะตื่นเต้นเนาะ ควายตัวเมียก็จะตื่นเต้น แม่สาวก็เลย ก็เลยพี่เป็นบอกน้องไปทำงานก่อนเลย เดี๋ยววันนี้พอเราอยู่ใกล้กันเนาะ อยู่ใกล้ๆกันแถวนี้เองอยู่ตรงขนาดมอน ก็จะดูแลให้ทั้งวันหนึ่งวัน ก็คิดสามพันนั่นแหละครับ ก็ทับเสร็จก็คิดแค่สามพัน แต่ว่าถ้ามาเป็นอีกหนึ่งวันก็จะ คิดเพิ่มอีกสองร้อย ต่อวันนะคะ ถ้าฝาก เป็นหมายถึงถ้าวันพรุ่งนี้อะค่ะ คิดเพิ่มอีกสองร้อยค่าทับสามพัน ตอนนี้พี่เพ็ญก็จะให้เขาเคล้าเคลียร์อยู่ด้วยกันอย่างนี้ก่อน ทำความรู้จักกันก่อน <laughs> ไม่ต้องไปเร่งรีบปล่อยให้เป็นธรรมชาติ และอีกอย่างก็เป็นประสบการณ์ของพี่เพ็ญนะคะ เพราะว่าปกติพี่เพ็ญจะทับ ควายที่ ผ่านการมีลูกมาแล้วมันก็จะง่าย ตัวนี้จะรู้สึกจะมีอุปสรรคนิดหนึ่งคือน้องยัง ยังแบบ กล้ากล้ากลัวกลัว แล้วก็ ปิดหาง <laughs> ลุงโลดก็ขึ้นสามรอบแล้วค่ะไม่โดนเป้าเลย ก็เลยปล่อยให้เขาผ่อนคลาย เขาก็จะตามกันอยู่อย่างนี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ฝากนะคะที่ พี พี Farm นะคะเรารับผสม กับเจ้ารุ่งโรจน์ ทับจริงหน้าคอก สามพัน บาทค่ะเราออกใบผสมให้เรียบร้อย ค่ะลุงโรจน์เป็นควายแชมป์นะคะเป็นควายแกรนด์แชมป์ เขาก็จะเดินอยู่อย่างนี้แหละค่ะ ส่วนเบอร์ติดต่อที่ถ้าเกิดควายติดสัตว์อยากมาผสมนะคะก็ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่ง เก้า สองค่ะ โทรมาก่อนได้เลยค่ะโทรมาหาพี่เพนก่อน อืม นะคะเขาจะไล่กันอย่างนี้อยู่ให้เขามีความเคยชินกันก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยจับเข้าซองอีกรอบหนึ่งเพราะว่า ตัวเมียตัว อายุยังน้อยขาดประสบการณ์เหมือนที่บอก <laughs> ปล่อยให้เขาเดิน ลุงโลดก็ตามติดเลยค่ะ ทำเลที่ตั้งของ พี พี Farm ก็อยู่บ้านลันแต้นะคะตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะ สนใจก็แวะมาดู หน้าคอกก่อนก็ได้ค่ะโทรหาพี่เพน ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่ง เก้า สองแล้วทีนี้ เราค่อยนัดกันมารอหน้าคอกเดี๋ยวพี่เพนจะให้ชมควายก่อน เพราะว่ามันก็ต้องดูแลเรื่อง อ่าความปลอดภัยนิดหนึ่งฟาร์มเนาะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ละค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนที่ทับ ลุงโรจน์ทำท่าจะขึ้นนะคะ น้องเดินหนีอย่างเดียวเลย <laughs> ให้เขาชินกันก่อน ลุงโรจน์ก็เดินงี้นะไม่ได้กินได้อะไรหรอกวันนี้ลุงโรจน์อ่ะ <laughs> ค่ะเดี๋ยวพี่เป็นจะลงความคืบหน้าให้ดูนะคะว่ายังไง ตอนเย็นๆเดี๋ยวลงคลิปที่เขาผสมให้ดู สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์บอกต่อกันด้วยนะครับว่า จังหวัดสุรินทร์ของเราก็มีควายพันธุ์ดีๆใครสนใจมาทับก็ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่ง เก้า สองค่ะ สวัสดีค่ะ